ครับผมสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างหรือว่าทางเพจ Facebook ยุ้ยรถไถเมืองช้างครับ ทีนี้พามาดู 3036E ครับจอนเดียร์ครับ ใส่เครื่อง หว่านข้าวครับ เป็นไร่ละ300ครับ บวกเพิ่มเครื่องหว่าน50 บาทครับ จอนเดีย 3036E ครับ ไร่ละ300พร้อมหว่านครับ นี่ครับ เครื่องหว่านซื้อมา 17,000 ครับ แถวอำเภอท่าตูมครับ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ ในราคา 17,000 ครับนี่ครับ แกบอกว่าใช้ดีครับ AC Tractor ครับ 3036E ครับ เจ้าของขับเองครับไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ข้อดีมีครับเท่าที่เห็นครับคือ แกจะตั้งโรตารี่เสมอซ้ายขวาครับสองข้าง แต่ ปั่นไม่เป็นรอยครับดูครับ รอยไม่มีครับ นี่ครับดูสังเกตโรตารี่ครับไม่มีข้างใดข้างหนึ่งสูงกว่าครับ คือว่าเต้าลูกปืนมันเล็กครับ พวกเหล็กพวกอะไรมันอยู่สูงทีนี้ เลยทำให้ไม่เป็นรอยครับ แบบนี้ดีครับผมว่าดูครับไม่เป็นรอยนะครับ นี่ครับไม่เป็นรอยครับ ปั่นคืองานดีมากครับไม่เป็นรอยครับ ข้อดีคือมันใบมันไม่ข้างใดข้างหนึ่งหมดเร็วกว่าครับ มันก็แล้วแต่คนชอบครับ ถ้าเปรียบเทียบใส่ของค่ายสีส้มก็ ถ้าของตั้งแต่ L5018 ขึ้นไปก็ จะมีข้อเสียคือนี่ครับ ด้านขวามันจะลงลึกครับ แต่ของจอนเดียครับนี่ครับมันอยู่สูงครับ แล้วใบมันอยู่ต่ำกว่าครับมันทำให้ไม่มีรอยครับแทบไม่มีรอยนะครับดูครับนี่ครับ มันไม่มีรอยนะ ฝั่งขวาก็ไม่มีรอยครับดูสังเกตที่โรตารี่ มันจะเท่ากันแต่ไม่มีรอยครับดูครับ AC Tractor ครับ ปั่นพร้อมหว่านครับไร่ละ300ครับ บวกค่าหว่านไปด้วยก็50 บาทก็เป็น300พอดีครับไร่ละ250ครับ น่าจะลงไปดูข้าวครับ นี่ครับมัน ข้อเสียของรถที่มีถังหว่านก็ มันต้อง ใจเย็นครับดูลงไปดู ข้าวให้เขาเรื่อยๆครับ ถ้าวัยรุ่นขับนี่ไม่ได้เลยครับ ข้าวหมดตอนไหนหรือว่า ฟางไปอุดตัน ปล่องข้าวออก ถ้าไม่ได้ดูนี่ยุ่งเลยครับ ท่อก็จะเงียบๆหน่อยครับ ส่วนเครื่องยนต์เป็นของอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องจอห์นเดียร์เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถามเจ้าของครับ เพิ่งเอามาได้2 ปีครับซื้อต่อมือเขามาครับบอกว่าญาติส่งต่อไม่ไหวครับ ญาติแกส่งต่อไม่ไหวครับ แกเลยเอามาส่งต่อครับ แกว่าใช้ดีครับแกใช้ได้ น้ำมัน 1,000 บาทก็ได้20 ไร่ แกบอกว่าก็โอเคอยู่ พอได้ สำหรับจอห์นเดีย 3036E ครับ พอดีไถอยู่ใกล้ๆครับเลย เดินมาดูถังหว่านครับ นึกที่แรกนึกว่าเป็นของส.สุพัฒน์ครับ แต่พอมาดูใกล้ๆแล้วมันไม่ใช่ครับ แกว่าแกไปเอาที่ อำเภอท่าตูมครับ แกบอกว่าแกชอบระบบนี้ครับมันไม่ยุ่งยากครับ เป็นมอเตอร์ตัวเดียวครับสั่งเปิดปิดแล้วก็มีลิ้น สั่งปล่อยข้าวครับ จะปล่อยน้ำปล่อยบางเท่าไหร่ก็อยู่ที่ลิ้นครับส่วนมอเตอร์วิ่งในรอบเดียวครับดูครับ นี่ครับ มอเตอร์วิ่งไปรอบเดียวครับ ข้าวผมก็บอกว่ามันออกเสมออยู่ครับ พอได้ว่าออกสวย ไม่ถึงกับห่างไม่ถึงกับบาง ถือว่าออกได้พอดีครับสำหรับมอเตอร์ตัวปล่อยข้าวครับ จอห์นเดีย 3036E ของ AC Tractor ครับ เสียงก็จะเงียบครับเพราะว่า เดิมครับรถเดิมเดิมบางครับ เดิมทุกอย่างครับ เจ้าของ ชอบสไตล์เรียบๆครับ ไม่เน้นเสียงดังครับ ปั่นพร้อมหว่านเลย300ผมว่าโอเคครับถือว่าโอเคเลยครับ เพราะว่าเปรียบเทียบถ้าจ้างเขาครับ จ้างก็ตกไร่ละ100ครับ จ้างคนก็ตกไร่ละ100ครับ ไร่ละ100ไม่รวมค่า เหล้าเบียร์ครับ ไม่รวมค่าเหล้าเบียร์ ค่ากับคงกับข้าวครับ สงสัยข้าวหมดครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ